สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผม ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆ คนที่ให้การสนับสนุนช่องของเรา โดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามารับชมการสปอยกันได้เลย เธอคิดถึงแม่ของเธออย่างไม่น่าเชื่อ แต่ถ้าว่าหอรักษากลายเป็นภาพลวงตา ในขณะที่เจียงหนานหนานกำลังจะไปถึงประตูหน้า ทุกสิ่งรอบตัวเธอกลายเป็นภาพลวงตา ใหม่ทำไมท่านถึงพาข้าเข้ามาในภาพลวงตานี้ แต่อยากให้ข้าเห็นแม่ของข้า ได้โปรดอย่าให้ข้าไปหาแม่ของข้า เจียงหนานหนานตะโกนและคร่ำครวญ หลังจากนั้นเธอก็ได้ตระหนักว่า ทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เธอกลับมาสดใสอีกครั้ง หนึ่งวันต่อมา หนึ่งวันต่อมางั้นเหรอ นั่นหมายความว่าอย่างไร เจียงหนานหนานเริ่มกระวนกระวายใจ ก่อนที่เธอจะฟื้นจากความสับสนของเธอ เพราะในที่สุดเธอก็เห็นแม่ของเธอ ซึ่งนอนอยู่บนเตียง แต่ทว่าเธอไม่สามารถควบคุมร่างกายของเธอได้อีกต่อไป หอรักษาตรงหน้า เธอดูเหมือนจะโปร่งใส ทุกอย่างบิดเบี้ยว จู่ๆก็มีความคิดผุดขึ้นในใจของเธอ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ